ใครที่คลิกเข้ามาในวิดีโอนี้ คุณอาจจะอยู่ในช่วง phase ของการรอให้บางสิ่งบางอย่าง จบลง สิ้นสุดลง ไม่ว่าคุณจะรอในเรื่องของการงาน รอในเรื่องของการเรียน รอในเรื่องของการแข่งขันอะไรสักอย่างหนึ่งและอยากจะบอกว่าสิ่งเหล่านั้นกำลังจะจบลงแล้ว และคุณจะไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันยากอีกต่อไป มันเหนื่อยแล้วมันท้ออีกต่อไป เนสเห็นเป็นภาพพลังงานว่าคุณอาจจะกำลังเข้าแข่งขันหรือมีการสอบอะไรสักอย่างหนึ่งหรือแม้กระทั่งมีการแข่งขันหรือว่าส่งตัวเองไปทำภารกิจอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานในเรื่องของการเรียน สิ่งเหล่านั้นมันกำลังจะสิ้นสุดลง ตลอดระยะเวลาที่คุณทำงานหนักมาโดยตลอด จะมีการสิ้นสุดลง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสิ่งที่คุณรอเป็นยังไง เราจะมาใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ intuition หรือว่าจิตนำของเนชในการดูสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่เนชจะบอกทรายก่อนต่างๆ เพื่อให้คุณรู้สึก resonate หรือว่ารู้สึกว่าเออ reading นี้หรือว่าการอ่านนี้เป็นของคุณจริงๆ ถ้าคุณชอบพลังงานของเนชยังไง คุณชอบการอ่านของเนชยังไงรบกวนกดไลค์กด subscribe กดติดตาม Nesh The Wizard ด้วยเช่นกัน แล้วก็รวมถึง Nesh มีในส่วนของ membership นะครับ ก็คือสมาชิกเพียงเดือนละ แปดสิบ บาทในนั้นมี Pick a Card แล้วก็ Energy Reading ถึง เจ็ดสิบ อันนะครับ สามารถเข้าไปดูกันได้ด้วยเช่นกัน สายแรกที่นี้อยากจะบอกสัญญาณแรกที่อยากจะบอกว่า reading นี้เป็นจริงนั่นก็คือ คุณมีสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นนก ไม่ว่าจะเป็นกระต่าย ไม่ว่าจะเป็นแมว ไม่ว่าจะเป็นสุนัข ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์เลี้ยงของคุณ คุณมีสัตว์ protect คุณหรือว่าปกป้องคุณอยู่รอบตัวมากมาย แล้วก็ในเห็นภาพหนูแฮมสเตอร์ด้วยเหมือนกัน บางคนมีหนูแฮมสเตอร์หรือว่า guinea pig อะไรเงี้ยนะครับในเห็นภาพเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้านของคุณ อย่างต่อไปเนสเห็นเป็นภาพว่าคุณอาจจะเป็นคน air sign เนาะ air sign ก็จะมีราศีมิถุน ตุลแล้วก็กุมภ์นะครับ แล้วก็รวมถึงคนที่เป็น Pisces ด้วยเช่นกัน ก็จะเป็น confirmation ของคุณด้วยเช่นกัน คุณกำลังจะมีการเดินทางเร็วๆนี้อาจจะเป็นการเดินทางไกล การเดินทางไปจังต่างจังหวัดหรืออะไรไปต่างประเทศอะไรแบบนี้มีการนั่งเครื่องบินนะครับ อันนี้ก็เป็นไซน์อันหนึ่งด้วยเช่นกันนี่คือสิ่งที่เนสเห็น ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะครับเดี๋ยวจะใช้ไพ่ Oracle เนาะเป็นไพ่ Star Code อันนี้นะครับว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคนที่เข้ามาฟังเนสได้ยินคำว่าเนสได้ยินคำว่า the suffering is about to end หรือว่าความรู้สึกเหนื่อย ความรู้สึกเจ็บปวด ความรู้สึกล้าแล้วก็ท้อถอย จะมีการสิ้นสุดลงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เนสได้ยิน มีอะไรอีกในไพ่ของไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรกับคนที่เข้ามาดูขอในสิ่งที่เขาจำเป็นที่จะต้องรู้นะครับ ไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากจะรู้ Neptune Vision ใช่เนสบอกว่ากรณีว่าคุณเป็นคนมีเป้าหมายอะไรยิ่งใหญ่มากๆ ด้วยไพ่ Vision กับไพ่ Determination อันนี้ ทั้งสองอันพูดถึงเรื่องเป้าหมายอันที่ยิ่งใหญ่ คุณมี Vision ยิ่งใหญ่ใหญ่โตเป็นอย่างมาก คุณมีองค์กรหรือว่ามีสถาบันหรือว่ามีประเทศอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณอยากจะมุ่งที่จะไปหรือมี ทิศทางอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณอยากจะไป อันนี้นะครับ อันนี้คือเป็น vision กับ determination เนาะ vision แปลว่าวิสัยทัศน์ determination แปลว่าความมุ่งมั่นของคุณนะครับ สิ่งเหล่านี้ เอ่อเนสมองว่าเขาเป็นตัว confirm ว่าคุณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ชัดเจนเป็นอย่างมาก เนาะมีอะไรอีกที่เขาอยากจะบอกกับคุณ บางคนเป็น Pisces เหมือนกันเนาะ Sun Moon Rising หรือ Pisces Energy Pisces แรงมาก Pisces คือมีนนะครับ แรงมากๆ พลังงานที่ คนที่เข้ามาฟังเป็นยังไงอีก ขอให้เนสได้อ่าน ให้พวกเขาหน่อย Pallas Athena เนาะ มีอะไรอีก Taurus Pallas Athena Taurus Cultivate ขออีกใบหนึ่ง Juno Partnership โอเค เนชมองว่า โอเค ด้วยไพ่ Dragonfly เนาะ ด้วยไพ่ Dragonfly ด้วยไพ่ Firefly แล้วก็ไพ่ Bee สามไพ่อันนี้เป็นไพ่ธาตุธาตุลมหมดเลยที่เนสบอกไปตั้งแต่แรก มันเป็นไพ่สัตว์ มันเป็นสัตว์ที่แบบมันอยู่มันอยู่ในภาพมันอยู่เป็นตัวเดียวก็แล้วแต่นะจริงๆ แต่เนสอยากจะบอกว่าสัตว์ทั้งสามอันเนี้ยมันอยู่เป็นทีมแล้วมันทำงาน work เป็นทีม แล้วคุณได้ไพ่จูโน่ แล้วคุณได้ไพ่จูโน่ ไพ่จูโน่แปลว่าคนที่มีวิสัยทัศน์แบบเดียวกันกับคุณ คนที่มี life purpose หรือว่ามีเป้าหมายเหมือนกันกับคุณ คนที่คิดอะไรเหมือนกันกับคุณเนสมองว่าสิ่งที่คุณกำลังจะไปสิ่งที่คุณกำลังจะทำอ่ะคุณไม่ได้ทำ แบบแค่คนเดียว คุณมีเพื่อนร่วมคิด คุณมีเพื่อนร่วมทาง คุณมีคนที่ เหนื่อยไปพร้อมๆกันก่อนหน้านี้คุณอาจจะทำคนเดียวก็ได้ เนสเห็นภาพว่าก่อนหน้านี้คุณทำคนเดียว คุณลงทำลงมือโปรเจกต์คนเดียวทำทุกอย่างคนเดียว สอบคนเดียว คิดคนเดียว มุ่งคนเดียว แต่เนสมองไปว่า สิ่งที่จักรวาลหรือว่า higher self ของคุณบอกเลยก็คือ คุณจะไม่ได้ทำคนเดียวอีกต่อไป คุณจะมีเพื่อนร่วมอุดมการณ์คุณจะมี partner เข้ามาร่วมสิ่งที่คุณทำ คุณจะเจอคนที่มี เป้าหมายแบบเดียวกันกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นแบบในเรื่องของการสอบหรือเรื่องของเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวข้องกับการเป้าหมายของคนที่คุณอยากจะทำคุณจะมีคนร่วมอุดมการณ์ด้วย ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอกับคำว่าแบบเออ คุณจะทำได้หรือเปล่า แบบจะทำได้หรือเปล่านู่นนี่นั่นเพราะว่าคุณไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ มันใช่ คุณไม่ได้เอาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มัน มันเป็นไปได้ หรือว่าคนมองว่ามันเป็นไปได้ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณไปถามคนที่เขา เป็นคนทั่วไปถามว่าเออวิธีการที่จะเป็นหมอหรือเป็นแพทย์เนี่ย มันต้องทำยังไง เขาก็จะไม่สามารถตอบคุณได้ใช่ปะเขาอาจจะตอบว่าแบบจะเป็นไปได้หรอนู่นนี่นั่น เพราะว่าใน reality หรือว่าในโลกความเป็นจริงของเขา มันไม่มีใครที่เขาเป็นพยาบาลหรือเป็นหมอ แต่ถ้าคุณไปถามคนที่เป็นพยาบาลหรือเป็นหมอว่าวิธีการเป็นหมอเป็นอย่างไร เขาจะสามารถตอบคุณได้ และอยากจะบอกว่า ต่อไปเนี้ยเวลาคุณจะคุยอะไรกับใครอ่ะคุณจะไม่รู้สึก awkward หรือคุณจะไม่รู้สึก awkward ในต่อไปในการที่แบบบอกว่าเออฉันอยากจะทำสิ่งนี้นะฉันมีเป้าหมายในการทำสิ่งนี้ฉันมีธุรกิจที่อยากจะทำฉันมีไอเดียแบบนี้ฉันจะทำโปรเจกต์แบบนี้ฉันอยากจะสอบเข้าแบบนี้ฉันอยากจะเป็นคนแบบนี้ฉันอยากจะเป็นนักแสดงฉันอยากจะเป็น เป็นอะไรก็แล้วแต่เนสมองว่า คุณพูดกับใครคนรอบข้างจะเข้าใจคุณมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเขาเห็นความเป็นไปได้ในตัวของคุณแล้วก็คุณจะเจอคนที่ทำในวงการเดียวกันมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันอันนี้คือสิ่งที่เนสเห็นว่าคุณจะไม่ทำงานหนักอีกต่อไปถ้าก่อนอันนี้คุณทำงานคนเดียวคุณทำงานหนัก คุณจะไม่ทำงานหนักคนเดียวอีกต่อไปเนสเห็นว่าคุณจะมี partner หรือว่ามีคนที่เป็นคนร่วมคิดร่วมทำร่วมลงมือทำด้วยกัน เข้ามาด้วยเช่นกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่เนสเห็นแล้วก็ Taurus cultivate เนาะ ใครบางคนอาจจะเป็น Taurus ด้วยเช่นกันก็คือพฤษภนะครับ เนสมองว่าคุณจงลงมือทำต่อไปนะครับอันนี้คือ confirmation ที่เขาอยากจะบอกเนสอยากรู้เหมือนกันว่า คุณ ทำในด้านอะไร คุณทำในด้านอะไร เนสอยากรู้เหมือนกันว่าคุณทำในด้านอะไร มันอาจจะแบบมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างด้วยเช่นกันนะครับ เนสเห็นเป็นภาพว่า ไปไพ่ Snow Silence ใช่คุณทำแบบทำงานหนักมาโดยตลอดในความเงียบ คุณทำงานหนักตลอดโดยความเงียบแต่ คุณรู้สึกว่าเออทำไมมันถึงแบบไม่เห็นผลทำไมคน ถึงมองข้ามฉันไปทำไมฉันถึงไม่มีคนให้คุณค่าหลังจากนี้ไปเนี่ย เนสมองว่าสิ่งเหล่านี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเราจะมาดูว่ามันเปลี่ยนแปลงไปยังไงแต่เนสมองว่าก่อนหน้านี้คุณใช้วิสัยทัศน์คุณใช้ระเบียบวินัยคุณทำงานหนักเป็นอย่างมาก แล้วคุณทำงานเงียบๆอยู่คนเดียวคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่สามารถบอกสิ่งนี้กับใครได้ไม่สามารถพูดสิ่งนี้กับใครได้เพราะว่าคุณอาจจะกลัวว่าเออการทำสิ่งนี้หรือการพูดว่าตัวเองกำลังทำสิ่งนี้อยู่มันอาจจะดูเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้คนจะมองหัวเราะเยาะฉันหรือว่าคนจะมองว่าเออคุณจะทำได้หรอคุณรู้สึกว่าการที่เก็บไว้เงียบๆคนเดียวจะดีกว่านะครับคุณมีวิสัยทัศน์อะไรคุณเก็บไว้ด้วยตัวคนเดียวอันนี้คือ confirmation สำหรับคุณ confirmation สำหรับคุณเป็นอย่างมากเนาะ เนี่ยอยากจะรู้ว่าคุณทำในเรื่องอะไร คุณทำในเรื่องอะไร คุณรอคำตอบในสิ่งนี้เป็นเนิ่นนานบางคนทำธุรกิจส่วนตัวเป็น e-commerce แล้วก็ได้ Virgo ด้วยเนาะบางคนทำสายแพทย์เหมือนที่เนสพูดไป สายแพทย์สายสุขภาพสายบริการ hospitality นะครับ สายบริการสายแพทย์สาย ไอ ที เนาะอันนี้คือสิ่งที่เนสได้ยินสาย food ด้วยเช่นกันเพราะว่า Virgo พูดถึงเรื่อง food บางคนทำแฟชั่นนะครับแล้วก็บางคนทำเกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางเนาะเพราะว่าเนสได้ไพ่ Adventure อาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางสายการบินเรือขนส่งอะไรต่างๆด้วยเช่นกัน โอเคสิ่งเหล่านี้มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงสำหรับคุณ สิ่งเหล่านี้มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงสำหรับคุณขอสิ่งที่เขาจำเป็นที่จะต้อง ได้ยินหน่อย สิ่งนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงสำหรับคุณเนชเห็นภาพแบบ North Star ชัดเจนมากๆเลยอะเป็นแสงแบบ North Star ชัดเจนมากๆเนชมองว่า พักหลังมาคุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่ามีความหวังอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เนชมองว่าอาจจะเป็นเพราะดาวเสาร์มันมีการย้ายด้วยเหมือนกัน ดาวเสาร์ย้ายจากราศีมีน ดาวเนปจูนย้ายจากราศีมีนเข้ามาอยู่ราศีเมษคุณจะรู้สึกว่าเออเริ่มมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่รู้สึกสับสนมาเป็นเนิ่นนาน รู้สึกงงงวยมาเป็นเนิ่นนาน คุณจะกลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งกลับมาเห็นหนทาง กลับมาเห็นเส้นชัยอีกครั้งหนึ่งกลับมารู้ว่า ข้างหน้าของเรามันจะเป็นยังไงต่อไปเนชเห็นภาพว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะทำคนเดียวนะครับเนชพูดไปแล้วนะจริงๆโอเค สิ่งเหล่านี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรสำหรับคนที่เข้ามาฟัง อุ้ยเนชเห็นเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด บางคนเจอเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หรือว่า สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ เมื่อกี้นี้เวลามัน สิบเอ็ด สิบเอ็ด พอดีในหน้ากล้องของเนช โอเค สิ่งเหล่านี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงสำหรับคนที่เข้ามาฟังนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรงให้คลิกออกไปนะ เพราะว่า message นี้ ไม่สำหรับทุกคนเนาะ สิ่งนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง To planning เนชมองเนชมองว่าคุณมีการ plan มากยิ่งขึ้น คุณมีการ วางแผนเนชเห็นภาพว่า เนชมองว่าคุณจะมีข่าวดีอะไรเร็วๆนี้เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน อาจจะเป็นข่าวจาก ทางไกลด้วยเหมือนกัน คุณอาจจะมีแผนโอเค คุณอาจจะมีแผนสำรองอะไรสักอย่างหนึ่งไว้ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าคุณเป็นคนที่อาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยสิ่งนี้ที่เราทำมันไม่มีทางได้แน่นอน คุณแบบมีการคิด worst case scenario อยู่เสมอ หรือว่าคิดในเวอร์ชันที่มันแย่เสมอเช่นสมมติว่าคุณมีสองอาชีพหรือว่าสองอย่างที่คุณอยากจะทำใช่ปะแล้วคุณแบบอยากจะทำอย่างแรงมากๆแต่คุณรู้สึกว่า เฮ้ยสิ่งเนี้ยมันไม่ไม่มีทางที่จะสามารถเป็นไปได้หรอก ก็เลยแผนสำรองแผนอื่นไว้ เช่นแบบ เออฉันกลับไปทำงานประจำ เออฉันไปทำไปเรียนคณะอื่นก็ได้ เออฉันแบบกลับไปไปอยู่ต่างจังหวัดกับที่บ้านหรือแบบ worst case ของคุณหรือว่าในเคสที่มันแย่ที่สุด แต่เนชมองว่าสิ่งนั้นมันจะไม่เกิดขึ้น คุณมีการ plan เคสที่มันแย่ที่สุดเอาไว้ แต่สิ่งนั้นมันจะไม่เกิดขึ้น นะครับ สิ่งนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงเนสมองว่า คุณ มีการ plan สิ่งที่ มันเป็น worst case ไว้แต่มันจะไม่เกิดขึ้น มีอะไรอีกที่เขาอยากจะบอกกับคุณคนที่เข้ามาดู เนสมองว่าคุณจะมีการเดินทางเร็วๆนี้ด้วยเหมือนกันด้วยไพ่ The Fool กับไพ่สองสองไม้อันนี้นะ จะมีการเดินทางจะมีการแบบ explore อะไรบางอย่างแต่นี่ก็เป็น confirmation นะได้แบบไพ่ explore ค่อนข้างเยอะแบบเดินทางด้วยไปต่างจังหวัดไปขึ้นภูเขาไปทะเลอะไรต่างๆ อันนี้บางคนแบบมีการเดินทางแบบเร็วๆนี้มากๆ ด้วยเช่นกันหลังจากที่เนสหลังจากที่คุณดูคลิปวิดีโอ ให้เห็นภาพว่าคุณมีการ plan trip อะไรบางอย่างกำลังจะไปในที่ที่มันเป็นภูเขาหรือว่าเป็นที่ที่มันเป็นทะเล คุณมีการแบบเออดูแบบตั๋วเครื่องบินดูแบบ อะไรสักอย่างหนึ่งมีการส่องดูอินเทอร์เน็ตอะดูแบบสถานที่ที่คุณอยากจะไป plan ว่าเออฉันจะไปนู่นไปนี่อะไรแบบเนี้ย หรือแม้กระทั่งคุณ plan ไว้ว่าแบบเออถ้าฉันไม่ได้สิ่งนี้ขึ้นมาไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะแบบว่าดูตั๋วกลับบ้านหรือว่าแบบ กลับไทยดีกว่า บางคนดูคลิปเนสจากต่างประเทศด้วยเหมือนกัน เพราะเนสเห็นภาพว่าบางคนอยู่กำลังเดินทางอยู่ตอนที่เนส ตอนที่เนสกำลังตอนที่คุณกำลังดูไพ่ของเนสอยู่นะครับ สิ่งนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงเนสมองว่าคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ ในเรื่องของ journey Oh my gosh independence ไพ่เก้าเหรียญ อิสรภาพทางการเงินเนสมองว่าการเงินไม่ต้องเป็นห่วง เรื่องของการเงินไม่ต้องเป็นห่วงเลย เรื่องของการเงินไม่ต้องเป็นห่วงได้ทั้งเก้าเหรียญ The Fool เนสมองว่าหลังจากนี้ไปคุณจะเข้าสู่ financial freedom หรือว่าอิสรภาพทางการเงินมากยิ่งขึ้น คุณจะมีแบบ มีเวลามากยิ่งขึ้นในการดูแลตัวเอง มีเวลาในการเดินทางท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าใครจะทำงานประจำหรือว่ามีภาระหน้าที่อะไรก็แล้วแต่เนสพูดเลยว่าหลังจากนี้ไปหลังจากที่คุณดูคลิป คุณจะมีเวลาในการเดินทางท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นหรือแม้กระทั่งบอสของคุณเขาอาจจะไปต่างประเทศอาจจะไปต่างจังหวัด เขาอาจจะอนุญาตให้คุณ work from home มากยิ่งขึ้น หรือว่าไม่ต้องเข้าออฟฟิศเลยก็ได้สำหรับใครบางคน แล้วคุณมีโอกาสในการเดินทางพักผ่อน enjoy กับธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเนสมองว่าเนสจะไม่แปลกใจแต่ใครที่เข้ามาดู อันนี้เป็น confirmation มากๆ เฉพาะเจาะจงมากๆ คุณจะมีการไปทริปอะไรสักอย่างแล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงาน หรือว่างานของคุณอ่ะมันจะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้ว บางคนเป็นทำสายแอร์สายสจวตด้วยเหมือนกัน มีใครกำลังสมัครอะไรพวกเนี้ยเนสมองว่าคุณจะมีการ enjoy อะไรพวกนี้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าเนสเห็นภาพว่างานของคุณอนุญาตให้คุณเดินทาง อนุญาตให้คุณ connect กับคนใหม่ๆ อนุญาตให้คุณทำอะไรใหม่ๆ ตลอดเวลา ได้แล้วเป็นสิ่งที่สนุกมากๆ คุณจะ enjoy กับอาหารฟรี free food ฟรีที่พัก ฟรีเครื่องดื่มอะไรเงี้ยแบบมีความ enjoy เป็นอย่างมากด้วยเช่นกัน เนี่ยเห็นเป็นภาพ eagle เนาะ eagle เป็นเอ่อนก นกเอ่อภาษา ภาษาไทยอะไรก็ไม่รู้ eagle เป็นสัญลักษณ์ของอเมริกาเหมือนกัน บางคนดูเนสจากอเมริกานะครับ United States เนาะเพราะว่า eagle มันเป็นสัญลักษณ์ของอเมริกา เป็นนกของ Native American เนสขนลุกมากๆเนสว่ามีใครบางคนดูเนสจาก ยู เอส เอ เฉพาะเจาะจงมากๆ โอเค คุณจะมีการเดินทาง นะครับ สิ่งเหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงไปยังไงเนสมองว่าเขาจะ grant ในเรื่องของ financial freedom มาให้กับคุณ เนาะมีการเริ่มต้นใหม่ การผจญภัยการเดินทางการทำอะไรใหม่ๆ มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ อาจจะเป็นโปรเจกต์ข้ามชาติ international projects หรือว่าร่วมกับคนที่เป็นแบบร่วมต่างชาตินานาชาติ หรือคนหลากหลาย มากมายเยอะแยะด้วยเช่นกันนะครับนี่คือสิ่งที่เนสเห็น Oh my god พลังงานดีมากๆ please claim it รบกวนพิมพ์ claim เดี๋ยวเนสจะขอ angel answer หน่อยว่าเขาอยากจะแนะนำกับคุณยังไง นะครับ message นี้ดีมากๆ energy fresh มากๆเลยอะไม่อ่อมไม่ยมเหมือนจากแบบการดู reading ก่อนๆ ที่แบบเป็น random เนาะโอเค Angel Answer อยากจะแนะนำอะไรกับคนที่เข้ามาดูขอสิ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องได้ยินนะครับ โอเค meditation brings answers เนสมองว่าให้คุณสิ่งที่จักรวาลหรือว่า higher self ของคุณแนะนำคือในเรื่องของการนั่งสมาธิ แล้วก็การ meditate การหายใจกันแล้วก็ connect กับ God มากยิ่งขึ้น หรือว่าฝึกที่จะตื่นเช้ามาเพื่ออยู่เงียบๆตอนเช้ามากยิ่งขึ้น คุณจะได้แบบข้อความจาก God เนสมองว่า God หรือว่า Universe หรือว่าสิ่งที่คุณเชื่อ เขากำลังสอน หรือว่ากำลังพูดอะไรกับคุณอยู่สักอย่างหนึ่งโอเค สิ่งที่ God หรือว่า Universe พยายามจะสื่อสารกับคุณคืออะไร เนสเห็นเป็นภาพใครบางคนนับถือพระเยซูคริสต์เนาะเป็นเอ่อคริสเตียนนะครับเป็นคาทอลิกนะ บางคนนับถือเจ้าแม่กวนอิมด้วยเหมือนกัน หรือว่าเทพที่เป็นแบบกวนอิมกวนอืออะไรเงี้ยนะครับแบบเป็นเทพคนจีนนะครับเพราะนี้เห็นภาพเป็นเทพคนจีนด้วยเหมือนกันเนาะโอเค สิ่งที่ Universe หรือว่าเทพของคุณอยากจะบอกคุณคืออะไร Look for sign บางคนเจอ sign เยอะมาก Angel Numbers เอ่อเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สี่สี่สี่อะไรเงี้ยเลขที่เป็นเลขซ้ำๆนะครับ เจอบ่อยมากๆ หรือว่าคุณเจอเป็นรูปสายฟ้าฟาดเยอะมากๆ แบบเป็นรูปแบบสัญลักษณ์เป็นสายฟ้าฟาดอะเขาเรียกว่าอะไร thunderstorm เป็นแบบเจอฝนตก เจอฟ้าร้อง เจอฟ้าผ่า สัญลักษณ์ฟ้าผ่า แปลว่าสิ่งเหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่เนสพูดไปกำลังจะเป็นจริงด้วยเหมือนกันโอเค Universe อยากจะบอกอะไรกับคนที่เข้ามาฟัง Universe อยากจะบอกอะไรกับคนที่เข้ามาฟังด้วยเหมือนกัน Remain positive เนสมองเห็นปะเนสบอกแล้วว่าคุณคิดแบบ negative อยู่เสมอว่าเอ้ยสิ่งนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอกฉันทำไม่ได้หรอกคุณแบบมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรหลอกตัวเองว่าแบบสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นมันจะต้องแย่สำหรับฉันอยู่เสมอ แต่ในความเป็นจริงคือมันแบบมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ remain positive อ๋อ Higher self หรือว่าจักรวาลอยากจะขอบคุณคุณ อยากให้คุณขอบคุณตัวเอง Please take care of yourself อย่างน้อยคือคุณแบบอย่าหนักกับตัวเองหรือฝืนตัวเองมากเกินไปเลย คุณอาจจะต้องซื้อดอกไม้ให้ตัวเองบ้าง คุณอาจจะไม่มีใครซื้อดอกไม้ให้ ซื้อดอกไม้ให้ตัวเองบ้าง Congratulate yourself ขอบคุณแสดงความยินดีกับตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ กินอาหารดีๆ take care ตัวเองด้วยไพ่ Taurus กับไพ่ Remain Positive วันนี้ ให้รางวัลตัวเอง ขอบคุณตัวเอง อย่าคิดว่าแบบทุกอย่างแบบคือแข่งขัน แข่งขัน another แข่งขัน race after race after race after race คือแบบทุกอย่างไม่ใช่การแข่งขันต่อไป pause สงบนิ่ง สงบจิต สงบใจ congratulate yourself ขอบคุณตัวเอง แล้วก็แสดงความยินดีกับตัวเองให้มากๆ คุณทำงานมามากพอแล้ว หลังจากนี้ไปทุกอย่างมันจะไม่หนัก เหมือนอย่างที่คุณคิด ปีงูจบแล้วการลอกคราบลอก shed skin จบเรียบร้อยแล้ว ปีต่อไปคือการ reap the rewards หรือว่าการ รับผลผลิตที่คุณทำงานหนักลงไป รับผลผลิตที่คุณทำงานมาหนักมาโดยตลอด นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เนชได้ยินเนชมองว่า God หรือ Universe พยายามจะบอกกับคุณสิ่งนั้นด้วยเหมือนกัน คุณอาจจะมีทรายอะไรบางอย่างที่คุณเจอแล้วคุณบอกว่า เอ้ยทรายเหล่านี้แบบ Universe กำลังจะบอกฉันว่าอะไร เขาบอกว่าให้คุณขอบคุณตัวเอง congratulate yourself นะครับ ซื้อของขวัญให้ตัวเองบ้างบ้างซื้อของขวัญให้ตัวเองบ้าง แล้วก็พาตัวเองไปทานอาหารดีๆ สักมื้อหนึ่งแบบ ไม่ต้องแพงก็ได้หรือว่าทานอาหารดีๆ สักมื้อหนึ่งหรือว่า you know แบบ spend เงินเล็กๆ น้อยๆ ในการแบบลงทุนกับอาหารหรือว่า ดูแลตัวเองแต่งตัว นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณ โอเค message สุดท้ายดีกว่า เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ ถ้าคุณชอบพลังงานของเนสยังไงนะเนสมีในส่วนของ membership นะครับ เเพียงเดือนละ แปดสิบ บาทในนั้นมี pick a card เจ็ดสิบ กว่าอันเลยเนาะ love จักรวาลหรือ higher self รักคุณมาก ๆ คุณกำลังทำให้ higher self ของคุณ บรรพบุรุษของคุณ God ของคุณ Jesus Christ เทพต่างๆ ภูมิใจในตัวคุณมาก ๆ You are loved คุณกำลังถูกรัก คุณกำลังถูกรัก อันนี้คือสิ่งที่เนสเห็น โอ้พลังงาน positive มากๆ เนสอยากให้คุณรู้สึกขนลุกหรือรู้สึกเหมือนสิ่งที่เนสรู้สึก นะครับ ว่ามันว่าแบบว่า growth คุณเติบโตมากกว่าที่คุณคิด มองย้อนกลับไปคุณเติบโต มากกว่าที่คุณคิด แล้วจักรวาลอยากจะให้คุณขอบคุณตัวเอง มากขึ้นกว่านี้ นะครับ โอเค message ก็มีแต่เท่านี้นะครับ เนชหวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน แล้วก็ช่วยไกด์นำให้ทุกคนรู้สึกเห็นหนทางมากยิ่งขึ้น แล้วก็ เป็นการย้ำเตือนกับตัวเองแล้วกันเนาะอยากให้คุณแบบขอบคุณตัวเอง มาก ๆ แล้วก็ รักตัวเองให้มาก ๆ แล้วก็แบบ อย่าคิดว่าเออชีวิตมันคือ sprint หรือว่าการวิ่งเร็วๆ แข่งๆตลอดเวลา แต่ว่า life is a marathon พักบ้าง เหนื่อยก็พักนะครับ ก็มีแต่ประมาณนี้เนาะเนสหวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์ก็ไว้เจอกันใหม่ ในวิดีโอหน้านะครับ รักทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย